โอ้ย เอาละครับสู่เมืองปากแบ่งกันแล้ว ของจริงแล้วครับ ห้วยเซ็ง ห้วยเซ็ง ทาง ทางลูกรัง วันนี้เรามาห้าโมงเป๊ะเลย โอเค ข้างๆเป็นแม่น้ำโขงนะ ที่ไหลเรียบขนาดนะครับ ไปนี่เลย ที่ไหลมาจากเชียงของครับ ดูทางนะดูทาง ทางลูกรังทั้งเส้นเลยปกติเขาจะนั่งเรือมาแต่เราขับรถมา เข้าหมู่บ้าน รีสอร์ทเยอะวะฮะ รีสอร์ทแล้วเหรอ มีรีสอร์ทเยอะครับแต่ว่าตังค์มีหรือเปล่า โอ้โหเป็นรีสอร์ทบ้านเป็นหลังๆอ๋อติดแม่น้ำโขง แค่ถามอะไรดิ จำอะไรไม่ได ได้เลย มันเป็นรีสอร์ท เป็นรีสอร์ทแล้วดีกว่า เป็นรีสอร์ทติดน้ำโขงหมดเลย ลองเข้าไปหน่อยนะจะได้เห็น เขาไม้ไผ่แบบตากข้างถนนเต็มเลยนะ น้ำโขงสีแดงเลย ใกล้ถึงแล้ว โอ้ดูขวามือนะวิวของแม่น้ำโขง เห็นนะโอ้ยวิวแม่น้ำโขงนะครับ มันเป็นทางลงพอดีนะ นี่ครับเรือที่เห็นเรือไหม เรือที่ล่องมาจากห้วยทรายปากแบงนี่คือตรงด้านหน้าครับกำลังจะล่อง อาจจะเป็นเรือฝั่งขากลับนะ สุดยอดครับ เครื่องมาครับ ค่อยไหล อ่าโอเคครับไปต่อครับ ทางไม่ใหญ่นะ มีสวรรค์มีข้างบนด้วยมาขึ้นมาตรงนั้นเลย นี่แล้วถึงแล้วครับ ปากแบง นี่คือเมืองเล็กๆครับ มีเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์ที่ไหนเอ่ยด้านล่างว่า มันกันเลยแม่น้ำโขงเลย นี่ ปากแบงดิสทริกต์อุดมไซ ขึ้นไป ทำทางเลยดีกว่า ไป ที่เฮือนพักมีบอสเนี่ย
อยาก
เฮือนพัก
มีหรอวะ
เข้าไปข้างในอีกดอก
เออใกล้นี่ไปนิดนึงเลยแม่นพักหมดแหละ
จักลัก มี
สองพักทางมันบ้านพักหมดแหละไป
อ๋อโอเค
ใกล้นี่ไป
โอ้ขอบใจเด้อ ใช่ใช่ลาว อืมนี่ไงรีสอร์ทตลาดจะไป หลอด โอ้ ท่าทางจะได้ตังค์มาแต่ละที่ บอกขอเฮินพักเดือนละหลังละคืนละสามร้อยก็หรูแล้ว มีฝรั่งเดินแล้วก็โอเคแล้วโอ้อากาศเย็นมากเลย เทียบ เรือนพักทั้งนั้นเลยเว้ยใช้ได้ใช้ได้สองข้างทางนี่เรือนพักนะ ขอดูก่อนแล้วร้านอาหาร สองข้างทางเรือนพักและร้านอาหารเลย นี่จะดีกว่าไหม ขอดูก่อนนะ ทางขวามือ ดูก่อน ถ่ายครับ นี่ก็เรือนพักและร้านอาหารครับขอดูก่อน ว่ามีอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า ฝรั่ง นี่ก็เดินพักนี่ติดน้ำโขงเลยอะ เออนี่เป็นหลังวะ <laughs> นี่ดูดีนะนี่ดูดีเลยเป็นหลอดแล้วเป็นรีสอร์ทที่ท่าทางจะแพงว่ะ สองข้างทางเลยมีร้านอาหารด้วย มี ไวไฟ ไหมเดินพัก นี่ดูดีมากเลยอะขอถามก่อนได้ไหมไม่มีที่จอดรถด้วย อืมตรงนี้สวยมาก น่าจะได้ตังค์อยู่ แม่น้ำโขงอยู่ตรงด้านนี้ครับ ที่พักที่ด้านนี้ก็เยอะ นี่นักท่องเที่ยวนะ แฮปปี้บาร์โอ้มีบาร์ด้วย อ๋อท่าเรือนี่ไงท่าเรือนี่ท่าเรือท่าเรืออยู่ด้านล่าง ก็มีฝรั่งแหละอ๋ออยู่ฝั่งนี้ท่าเรืออยู่ด้านล่าง นี่คือทางทางลงท่าเรือปากแบง โอ้โหนี่ครับนี่นี่ย่านใจใจกลางเมืองแล้วนี่นี่ถึงแล้วของจริงแล้วเนี่ย ตรงนี้คือท่าเรือลงไปท่าเรือนะโอ้โหน่าสนใจครับอย่างนี้ก็น่าเดินหน่อย ถูกใจเลย
ใจอันนั้น
อืม โอ้เราหาอะไรกินเดี๋ยวคืนนี้ดีกว่านะ เดินพัก เดินพักเยอะมากครับ ใช้ได้เลยสองข้างทางที่เรือนพักและร้านอาหารเต็มเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี้ดูดีมากเลยชื่ออะไร ไม่มีที่จอดรถอย่างเดียวแหละ อันนี้ดูเก่านะมันเหมือนเป็นบ้านเก่าเลยอะ เมื่อกี้ดูดีมากครับเดินพักผมไปถามว่าราคาเท่าไหร่นะ มันจะมีที่จอดหรือเปล่า มีฟรีแบบฟรีกาแฟด้วย มีไวไฟหมดเลย ตรงนี้ก็น่าสนนะแต่ว่าเมื่อกี้ใหม่กว่านะ นี่นี่ดูนี่จะเห็นวิวนะขวามือถ้าหากขวามือจะเห็นวิวสวยๆหมดเลย โอ้โหนี่ยิ่งเยอะใหญ่เลย โอ้โห เยอะมากครับแท็กซี่พิซซ่าเจอแล้วเมื่อกี้เพิ่งกินไปหยกๆร้านอาหารบาร์เพียบเลย โอ้โหเรือนพักสองข้างทางเลยนะ แต่ตอนเมื่อกี้ดูดีดูสะอาดผมแนะนำให้เขียนว่าฟรี Wi-Fi แล้วก็ดูสะอาดดูดีไม่น่ากลัวนะ น่าพักผ่อนมากครับด้านบนนี่ปากเป็นเป็นเป็นบ้านของชาวบ้านจริงๆนะอยู่ด้านบนนู้นเห็นไหมบนเขาอะ มีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยนี่ครับสำหรับคนที่มีตังค์มาก็กดที่นี่ได้ครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นทางขึ้นแล้ว ทางขึ้นไปด้านบนน่าจะเป็นบ้านหรือเทียมกันอะไรทุกอย่าง แต่ผมจะไปเรื่อยๆให้ดูสุด ทางแล้วกันนี่คือตลาดนะ ตลาดปากเมง อืมเป็นเมืองที่ใหญ่ครับดูมาก่อนเข้ามานี่ผมดูท่าทีว่าเมืองจะไม่ใหญ่แต่ไปมาเข้ามาจริงก็คือเมืองใหญ่แล้ว โอ้โหครับด้านในนี้เข้ามาแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำธุรกิจ เกี่ยวกับการซ่อมรถอะไรเงี้ยแล้วก็เปิด ค้าขาย หมดแล้วครับด้านท่องเที่ยวอยู่ใจกลางเมืองครับโอเคเนาะเดี๋ยว ก็เป็นข้อมูลสำหรับคนที่มาเที่ยวปากแบงนะครับกินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์นะ เดี๋ยวผมจะกลับ รถแล้วก็ไปจองที่พักแล้วนะครับคนที่ติดตามดูคลิปนี้ครับก็ มาเที่ยวปากแบงได้ครับน่าเที่ยวนะฝรั่งเยอะดีไม่น่ากลัวด้วยแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มีที่พักร้านอาหารเต็มเลยครับ ไป นี่คือเดี๋ยวนี้นิดนึงอีกนิดนึงเห็นบ้านของชาวบ้านจริงๆแล้วนี่คือบ้านของชาวบ้านนะหลุดจากที่โซนนั้นมานี่คือบ้านของชาวบ้านแท้ๆแล้ว นะโซนตรงกลางนี่คือโซนของนักท่องเที่ยวเลย ถ้าเดินออกมานี่คือชาวบ้านจริงๆแล้ว นี่คือชาวบ้านชาวบ้านจริงจะเป็นบ้านไม้สองชั้นนะหลังคา เป็นกระเบื้องนะ มูลที่มีแล้วนะนี่คือบ้านของชาวบ้านแล้ว อืม โอ้โหใหญ่มาก ปลูกอยู่เรียบริมโขงเต็มเลย โอ้โห ว่าจะพอละ เข้ามาดูนี่เป็นหมู่บ้านใหญ่ใหญ่มากๆมีเรือนพักอีกด้วยเหรอเรือนพักไกลอยู่ไกลขนาดนี้น่าจะไม่แพงนะแต่ก็ไปพักงานข้างในดีกว่านะ น่าจะโอกว่าเลยที่กินเรียบของกินของใช้มีเพียบ เรือนพักปากน้ำแบ่ง โอ้แต่มันดูไม่ได้นี่เลย แต่มีไปได้หมดแหละเป็นหมู่บ้านคนมากกว่านะ ของจริง ด้วยระยะระยะเวลาจากการเดินมันเป็นการขับรถชมวิวครับดีอ๋อมีเวสเทิร์นยูเนียนที่นี่ครับซ้ายมือนี่เลยแลกตังค์ นี่นี่นี่ซ้ายมือตรงนี้เลย เวสเทิร์นยูเนียนซ้ายมือเลย น่าจะโอนะ นี่โรงพยาบาลขวามือ โรงพยาบาลอยู่ขวามือครับนี่ก็เป็นเกี่ยวกับส่วนราชการของปากแบ่งละ เยอะยังยังยังอยู่ยาวนะ ขวามือก็คือสาวปากแบงครับ เดินมาตามลูกแล้ว
อ๋อลงไม่ต้น
เขาคุยกับผมหรือคุยกับใครนะ ตอนนี้ขายหวยด้วย อ่าโอเคครับ ดูเป็นข้อมูลจริงๆแล้วนะเดี๋ยวผมกลับรถแล้ว ยาวมากครับเยอะมากครับ หาที่ขับรถก่อนแล้วก็ปิดคลิปเลยนะ